ทำนายฝันเลขเด็ดสำหรับผู้ที่ฝันเห็นแหวน ผู้ที่ฝันเห็นแหวน แหวนทอง แหวนเงิน แหวนเพชร หรือฝันว่าได้สวมแหวนที่นิ้วหรือมีผู้หยิบยื่นส่งแหวนมาให้ ให้ทำนายฝันว่า หญิงมีครรภ์ก็จะได้บุตรที่น่ารัก ผู้เป็นโสดจะได้พบเนื้อคู่อุปถัมภ์ หากฝันเห็นแหวนทอง ฝันว่าได้สวมแหวนทองหรือแหวนเพชร ให้ทำนายฝันว่าที่เป็นโสดจะได้พบเนื้อคู่ ที่มีเรือนหรือมีครรภ์ก็จะได้บุตรหญิงน่ารักเป็นศรี หรือมิฉะนั้นก็จะได้ลาภทางการเสี่ยงโชค สำหรับเลขเด็ดนำโชคของผู้ที่ฝันเห็นแหวนนั้น ได้แก่ ศูนย์เก้า หนึ่งเก้า หนึ่งศูนย์เก้า หนึ่งศูนย์หก และ หนึ่งหนึ่งห้า คำทำนายฝันและเลขทำนายฝัน เป็นเพียงความเชื่อส่วนบุคคล โปรดใช้วิจารณญาณในการรับฟัง สำหรับวันนี้ ทำนายฝันเลขเด็ดต้องขอตัวลาไปก่อน พบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ